สวัสดีครับ ผมนายวัน
ชัย ละนิโสครับ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
วันนี้จะมานำเสนอโครง
งานเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร เกี่ยวกับการรีวิวเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับ Trello นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการโปรเจกต์หรืองานต่างๆ โดยมีแนวคิดมาจาก Kanban board ที่มาจากกระดานและมีการแบ่งช่องคอลัมน์ต่างๆ ในแต่ละคอลัมน์นะครับก็อาจจะมีกระดาษโพสต์อิทระบุสิ่งที่เราต้องการทำเป็น task ย่อยๆได้
ซึ่ง Trello นะครับนั้นได้
นำแนวคิดของ Kanban board นะครับมาใช้ในรูปของเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ที่ทำให้เรานะครับจัดการงานที่เป็นโครงการที่มีความซับซ้อนได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมาะกับทั้งการทำงานคนเดียว แล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มได้ดี เพื่อให้รู้ว่างานที่เราทำนั้นอยู่ในขั้นตอนใดแล้วครับ
Workspace นะครับเป็นโครง
โครงสร้างใหญ่ที่สุดของ Trello โครงสร้างใหญ่สุดของ Trello คือส่วนของ Workspace ซึ่งเราสามารถกำหนดได้เองว่า Workspace นี้เป็นอะไร เป็นโครงการไหน หรือถ้าเราเป็นองค์กรนะครับ อาจจะเป็นแผนกงานไหนก็สามารถทำได้ ในส่วนของสมาชิกที่เข้าร่วม Workspace นะครับนี้ไม่จำกัดจำนวนคนด้วยครับ
โดยเราสามารถสร้าง
Workspace เพิ่มได้อีก ถ้าเรารู้สึกว่าที่มีอยู่นั้นยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าต้องการสมาชิกทีมงานที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็สามารถสร้าง Workspace ได้ทันที แนะนำเลยว่า Workspace ที่เราใช้เนี่ยเอ่อเหมาะสำหรับองค์กรหรือก็อาจจะแบ่งแผนกได้ด้วยครับ
บอร์ดนะครับจะเป็น
หน่วยที่เล็กกว่า Workspace ครับ ซึ่งเราสามารถสร้างจำนวนบอร์ดได้สูงสุดจำนวน สิบ บอร์ดเลย สำหรับเวอร์ชันฟรีแน่นอนว่าเกินพอสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปครับ โดยเราสามารถตั้งชื่อบอร์ดได้ตามที่เราต้องการ เมื่อเข้ามาในบอร์ดครับ เราสามารถดูทางด้านซ้ายมือว่าจะเป็น Navigator เพื่อสลับ Workspace หรือว่าบอร์ดอื่นๆได้ง่ายครับ ตัว list ค่อนข้างสำคัญมากครับ ถ้าเทียบกับ Kanban board นะครับ คือส่วนที่แบ่งเส้นว่า process งานอยู่ตรงไหนแล้ว โดยเราสามารถสร้างตัว list ได้เยอะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้อย่างไร อย่างตัวอย่างของ leadbeater ดอท เน็ต นะครับ เนื่องจากทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เป็นหลักครับ
การนำ Trello ไป
ประยุกต์ใช้ในงานบอกได้เลยว่าเหมาะกับงานที่เป็นโครงการและมีส่วนงานหรือว่าส่วนโครงการย่อยๆหลายงานที่ประกอบกันนะครับทำให้เรารู้ว่า workflow ครับงานของเราตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็การดำเนินงานเนี่ยเป็นอย่างไร และยังสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นทีมได้ค่อนข้างจะดีด้วยครับ
ครับสำหรับผมนะครับ
นายวันชัย ละนิโสนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ